สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมวัน Merry Christmas พอดีเลยนะคะเพื่อนๆ โมกำลังอยู่ที่บ้านคุณแม่หวานนะคะ ก็เลยตัดสินใจกันว่าถ่ายวิดีโอแบบ one shot จะได้ลงวิดีโอแล้วก็ส่งอวยพรความรักวันคริสต์มาสถึงเพื่อนๆทุกคนด้วยล่ะค่ะ เราจะอวยพรเพื่อนๆตอนนี้กันเลยดีไหมคะแม่
สวัสดีค่ะ อวยพรค่ะ
หรือว่าจะแสดงอาหารก่อน โชว์อาหารก่อน
เอา
หรือว่าอวยพรเลย
เอาแสดงอาหารก่อนดีไหมคะ
แสดงนะ <laughs> เราต้องแสดงทั้งปี
<laughs> ใช่ค่ะ
ไม่โชว์อาหารแสดงอาหารค่ะเพื่อนๆ
ใช่
เพราะว่าแม่กับโมเราไปเอเชียช็อปกันมาเมื่อวานซืนนะแม่เนาะ
ค่ะใช่
หุยเพื่อนๆคะซื้อของกันเพียบเลยล่ะค่ะ
อือฮึ
แล้วคุณแม่บอกว่ายิ่งเวลาโมมาด้วยเนี่ย ยิ่งต้องซื้อมากเป็นพิเศษ เพราะโมกินเยอะเนาะ ก็เลยต้องเพิ่มแบบเพิ่มอาหารขึ้นมาอีก
แล้วกินเยอะต้องจ่ายเอง
<laughs> ใช่ค่ะ
เป็นสปอนเซอร์ให้คุณแม่
ใช่ค่ะ
ถ้าแบบตอนเป็นเด็กนี่คุณแม่จ่ายหมดป้อนป้อนกินเยอะๆเพราะเขาผอมพอเดี๋ยวนี้เขาอ้วนเขาโตโตแล้วบอกไม่เอาแล้วลูกจ่ายเองเดี๋ยวคุณแม่จน
<laughs> แต่เพื่อนๆคะเมื่อวานซื้อคุณแม่หวานชวนโมจนค่ะ เพราะอะไรคะ เดี๋ยวโมจะให้เพื่อนๆดูค่ะ ต้องฟ้องเลย อย่างเช่นเพื่อนๆคะ คุณแม่หวานหยิบไม่คิดเลยค่ะเพื่อนๆ เมื่อเจอสิ่งนี้ คุณแม่หวานกระโดดปิ้ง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  นี่ก็คือสะเดา
คุณผู้ชมมีสปอนเซอร์ไปทั้งคืน
คุณแม่หวานจัดเลยสามถุงเพื่อนๆ ไม่ดูราคาเลยละค่ะ คุณแม่เพราะอะไรคุณแม่ถึง love สะเดาอะ
มันทานตั้งแต่เป็นเด็กอะ สะเดามันเป็นของคนไทยอ่ะรู้จักมันต้องสมัยเป็นเพราะที่บ้านที่บ้านมันจะมีอยู่ต้นหนึ่งไง
อ่า
พอถึงหน้าดอกสะเดาก็ทำปลาดุกย่างน้ำปลาหวาน้ปลาทูน้ำปลาหวาน
โอ อืม
<laughs> คือเด็ดมาจากต้นเลยไงคะ
อือฮึ
มันก็เลยเป็นเรื่องแบบ
แม่ก็รู้แต่ก่อนหนูไม่ค่อยชอบทานมันเนาะแต่ก่อนหนูจะบื้อแต่พอไปไปมามาคุณแม่สอนให้ทานแต่นี่หนูก็
ถูก
love มันเหมือนกันแต่โหตั้งสามถุงค่ะเพื่อนๆเวอร์
ใช่ เนี่ยโอ้โหไม่ว่านะถุงนึงนี่ยังไม่พอคุณแม่
เวอร์แล้วนี่ก็เหมือนกันของโปรดคุณแม่หวานรีบหยิบทันทีค่ะเพื่อนๆนี่คืออะไรคะ
ใช่
เพื่อนๆเห็นไหมคะ นี่ก็คือ กระถินค่ะ คุณแม่หวานก็ love สุดๆเลยอะเนาะพอเราซื้อมาปุ๊บเราก็ทานกับส้มตำกันเลยค่ะเพื่อนๆ
อ่าฮะใช่
เพราะว่าแน่นอนค่ะ
อันนี้ก็มีที่บ้านค่ะสมัยคนสมัยก่อนมันก็จะปลูกผักปลูกต้นกระถินริมรั้วตำลึงริมรั้วอย่างเงี้ย
อือหือ
อย่างตำลึงจะต้มจืดตอนเช้าก็ไปเด็ดมาจากริมรั้วน่ะ
ดีจังเลยอะค่ะ
อ่าฮะ
คือตื่นไม่ต้องไปซื้อที่ไหนมาหน้าบ้านก็เด็ดกันกินได้ทันที
ไม่ต้องอ่า ใช่ กระถินอย่างเงี้ยก็จะเป็นรั้วบ้านที่ดีเด็ดยอดมาทานเวลาเขาออกยอดคือที่บ้านคุณแม่สมคุณยายเนาะ
อือหือ
สมัยก่อนรั้วมันจะเป็นต้นกระถินนะคุณผู้ชม
เหรอ
เขาจะตัดเป็นต้นกระถินแล้วยอดมันอ่อนๆเงี้ย
อ่าฮะ
อย่างเมื่อต้นฝักเขาจะให้มันโตหน่อยมันก็จะมีฝักอะค่ะ
ค่ะ
อย่างตำลึงก็เหมือนกันด้วย
เพื่อนๆคะรู้ไหมคะว่าตอนคุณแม่หวานเป็นอ่ำวัยรุ่นนะคะ วัยรุ่นทุกคนที่ดูอยู่อย่าฟังนะคะ คุณแม่หวานหนีเรียนประจำค่ะ แล้วหนีเรียนไปทำอะไรรู้ไหมคะเพื่อนๆรู้ไหมคะ
เดี๋ยว เอาความลับมาเปิดเผยอ่าอันนี้
คุณแม่หวานหนีเรียนเพื่อไปนอนใต้ต้นมะม่วง แล้วก็เก็บมะม่วงเปรี้ยวกินเฉยเลยค่ะเพื่อนๆ น่าเกลียดมากๆเลยค่ะ ไม่ใช่หนีเรียนเพื่อไปซ่าไปซิ่งแถวไหนนะคะ หนีเรียนเพื่อไปกิน
โอ้ยลุงยังไม่เล่าให้ฟัง
น่าเกลียดมากๆเลย หนีเรียนเพื่อไปกิน
แล้ว แล้วเพื่อนเพื่อนนี่สวนส้มโอนี่โหเยอะแบบเป็นเจ้าของสวนส้มโออะค่ะ
นี่
ที่บ้านที่บ้านมะม่วงสวนมะม่วง
อาโปรโพส้มโอค่ะ
ก็จะไปทานส้มโอ
<laughs> นี่เราก็ได้ส้มโอมาเหมือนกันนะคะเพื่อนๆ นี่เป็นส้มโอ pink pomelo ด้วยอ่ะแม่
ใช่
ที่ข้างในเนื้อมันจะเป็นสีชมพูอะค่ะเพื่อน
เนี่ยแต่ก็ยังไม่ใช่เกรดแบบว่าขนาดของทับทิมสยามเมืองไทยหรอก
ๆ โอ้ใช่
ทับทิมสยามนี่โหเจ็ดร้อยลูกหนึ่ง
ลา
เจ็ดร้อยบาท
ลา
อ่าฮะ
อือฮึ
อ่าฮะ
อันนี้มัน อันนี้มันเป็นแบบอืมจากจีนนะคะเพื่อน
จากจีนแต่ก็แบบอยู่ระดับที่ว่าโอเคนะอือฮึ
ๆเนาะ คือบุญแล้วล่ะค่ะที่ได้มี
อยู่เยอรมันนะ
ทานน่ะเนาะ
ใช่
นี้นะคะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูมีอะไรอีกเพียบค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะมะละกอซื้อมาเต็ม
คุณผู้ชมให้คุณแม่
ครึ่งนึงหมดไปแล้ว
ให้คุณแม่ ให้คุณแม่ร้องเพลงสรรเสริญ <laughs> เจ้าภาพขอให้เจ้าภาพจงเจริญ
<laughs> ถูกต้อง อ่ะ ไงต่อ
เจ้าภาพขอให้เจ้าภาพจงเจริญขอให้เจ้าภาพมีความสวยขึ้นสวยขึ้น
<laughs> ดีมาก
รวยขึ้นรวยขึ้น
ถูกต้อง ถูกต้อง
ยกขึ้นยกอกครับอก
<laughs> ถูกต้อง ถูกต้อง คุณแม่ต้องประจบเจ้าภาพค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ มะละกอก็จัดมาเพื่อนๆเห็นว่าเราทานกันไปแล้ว
อ่ะ
เนาะ ตำส้มตำไปแล้ว แล้วเพื่อนๆคะ ส่วนอันนี้ละของโปรดของโมเลย คุณแม่หวานก็อื้ออื้ออื้อแต่ของโมนี่คือแบบสุด
ไม่ค่อยเท่าไหร่
love สังเกตไหมคะคุณแม่หวานเขาจะ love ทุกสิ่งที่แบบว่า healthy สำหรับสุขภาพดี ส่วนโมนี่บางทียัง love ของที่ว่าไม่ค่อยจะดีต่อสุขภาพอะเนาะแม่เนาะ
ก็โดนดุ
ใช่ค่ะ ก็โดนดุ
คือแบบให้ทานไม่ได้ให้มาก
อืม
นานๆอย่างเงี้ยค่ะ
เนาะ
อือฮึ
แล้วนี่โมซื้อมาสองถุงเลยค่ะเพื่อนๆนั่นก็คือปลากรอบรสดังเดิม รสดั้งเดิม โม love ปลากรอบสุดๆ แม่ก็รู้
ใช่
ตำส้มตำใส่ปลากรอบ
ใช่
โจ๊กข้าวต้มใส่ปลากรอบ
ใช่
ข้าวโอ๊ตที่เยอรมันใส่ปลากรอบ
ประกอบหมด
กินเล่นๆก็ปลากรอบหมดค่ะเพื่อนๆ นี่ซื้อมาสองถุงถุงนึงหมดไปแล้วค่ะ
คุณผู้ชมตำมะม่วงปลากรอบนี่นะโห
<laughs> จริง ใส่ปลากรอบลงไปเยอะๆ นี่นะคะ ผักโปรดของโมเลยค่ะคุณแม่
อือฮึ
จากผักทุกอย่างที่มีอยู่ในโลกนี้นะแม่ หนู love ที่สุดคือผักบุ้ง
นะคะ
อือฮึ ถ้าเลือกให้ได้กินผักเดียวไปตลอดชีวิตหนูเลือกผักบุ้ง
แน่ใจนะ
อ่าฮะ
เดี๋ยวเกิดคราวหน้ามีเกมเล่นว่าเดาใจลูก
อ่าฮะผัก
เดี๋ยวก็เอาเอาจะ
ผักโปรด
จะจำไว้คำตอบคือผักบุ้งไม่ใช่ปรากฏว่าตอบหนูจะเอาบวบ
อือฮึ เออ เออ ใช่บวบหนูก็ชอบ
นั่นไงว่าแล้วเชียวอันนี้เอาง่ายๆรางวัลที่อันที่หนึ่งคือผักบุ้ง
เออ อันที่หนึ่งผักบุ้ง และผักโปรดของคุณแม่ ถ้าแม่ต้องตัดสินใจว่าให้ได้กินผักอันเดียวในชีวิตนี้จะเป็นอะไร
โอ้ผักกันเดียวในชีวิตเลยเหรอ
อือฮึ
แย่เลยแต่งานนี้
แม่ตัดสินใจได้ไหม
คุณแม่เอาไอ้นี่แล้วกัน ดอกสะเดา
ทั้งปีอ่ะ
<laughs>
และนี่นะคะเพื่อนๆว่าแล้วเห็นแล้วใช่ไหมคะ บวบอ่ะคุณแม่อันหนึ่ง
อือหือ ไว้ท่านค่ะเจ้าภาพจงเจริญ
นี่ <laughs> เพื่อนๆคะบวบสวยงามด้วยมากๆอะแม่
อือหือ
เนาะ
เป็นครั้งแรกที่ว่างามจริงๆอะค่ะ
ใช่ค่ะไม่งั้นบางทีบางทีมันไม่ค่อยงามอย่างนี้นะคะเพื่อนๆเนาะแต่นี่มันแบบโอ้โหเป็นนางแบบเลยเลยค่ะเป็นบวบแบบนางแบบเลย
ใช่อันนี้เป็นครั้งแรกที่งาม ใช่ งามงามอะไรเนี่ย
ต้องอร่อยแน่นอน
งามเหมือนเจ้าภาพเลยเนี่ย
รีบ
ต้องต้องชมเจ้าภาพตลอด
ต้องรีบประจบ
ใช่
เพื่อเจ้าภาพจะได้อ่ะเดี๋ยวจ่ายจ่ายจ่ายเจ้าภาพจะได้เป็นสายเปย์ไง
ใช่ใช่
นั่นนี่นะคะอาโปรโพ
เฮ้ยคุณผู้ชมมีลูกไว้ทำไมคะถ้าลูกไม่เป็นสายเปย์โตขึ้นมา
นี่นะคะเพื่อนๆเจ้าภาพวันนั้นเจ้าภาพแบบ เกือบจะเป็นลมเป็นหนี้ไปแล้วค่ะแต่เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังที่ฮาที่สุดนะคะเพื่อนๆนี่นะคะอ้อยใช่ไหมคะเพื่อนๆซึ่งที่เยอรมันนี่หายากนะแม่เนาะ
เอาคุณแม่มาขาย
นานๆที่ถึงจะมีอ้อยมานี่เป็นวันคริสต์มาสเขาก็เลยเอามาขายเพราะถือว่าเป็นสิ่งที่พิเศษ
ใช่ อือฮึ อือฮึ
เมื่อคุณแม่หวานเห็นอ้อยกระโดดดอยดอยดอยคนมองกันทั้งร้านใช่ไหมคะแม่หวานเนี่ยลูกโมแม่เอาอ้อยไปด้วยนะแล้วก็ไม่ต้องเป็นห่วงเดี๋ยวแม่จ่ายเองแล้วหนูก็บอกว่าแล้วหนูก็บอกว่าคุณแม่ขาหนูจะเอาสละและก็
แม่แล้วฉันจ่ายคุณ
เสาวรส และก็มะขามไปด้วยนะคะแม่คุณแม่เขาก็ อ่าเดี๋ยวแม่จ่ายให้หนูเองด้วย
ไม่เป็นไร
โมก็เออโอเคเดี๋ยวแม่จ่ายให้เราแต่โมเห็นราคาของอ้อยแล้วก็อย่างอื่นแล้วนะคะโมก็อ่ะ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 คุณแม่เขาอยากจะเป็นสายเปย์บ้างโอเคพอไปยืนกันที่จ่ายใช่ไหมคะเพื่อนๆ
น้ำตาไหล
อ้อยก็มาตัวแรกเลยค่ะ คนที่เขากำลังทิปราคาลงไปเขาก็ เท่าไหร่นะคะ sieben Euro fünfundachtzig เจ็ดออยแปดสิบห้าซึ่งเป็นเงินไทยเท่าไหร่คะ
คูณสี่สิบนะเดี๋ยวสี่สิบสามสิบแปด
ประมาณสักสองร้อยแปดสิบบาทเนี่ยค่ะแท่งเดียวสองร้อยแปดสิบบาทเพื่อนๆคะคุณแม่หวานยืนอย่างเงี้ย
หนึ่ง งง มึนตึก
คุณแม่หวานมึนคุณแม่หวาน พูดอะไรไม่ออก จ่ายเงินแบงค์เสร็จพอของของโมมาคุณแม่หวานไม่พูดอะไรทั้งสิ้นอีกต่อไปแล้วโมก็เลยรู้ว่าอ๋อคุณแม่หวานมึนจนเราก็ต้องมาจ่ายสลากกับมะขามสาวรสของเราเองและ
ไม่ไม่ใช่คุณผู้ชมที่มึนเพราะว่าคิดไปว่ามันก็แค่สองออย
เนาะ
สองยูโรเองก็เลยไม่ได้คิดอะไรไงคะ
อ่าฮะ อือฮึ
ปรากฏพอมาเจอน่ะเจ็ดเกือบแปดยูโรมันก็เลยงงมึน
อือฮึเพราะว่าความความตะกะมันความกิเลสอะเนาะมันเห็นปุ๊บมันก็ไม่มองราคาแล้วคือฉันจะเอากินอย่างเดียวแล้วอย่างเงี้ย
ใช่ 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 ไม่ได้ดูคือใจมันไปคิดเหมือนเมืองไทยด้วยไง
อืม
ว่าเพราะอ้อยเมืองไทยมันถูก <laughs> มันก็เลยไม่คิดว่ามันจะ
เนาะ ถ้าที่เมืองไทยอย่างนี้เท่าไหร่คะเนี่ยอันหนึ่ง
สงสัยแม่ว่าห้าบาท <laughs> ไม่รู้สิคิดว่าห้าบาท
ละ เหรอคะ
นานแล้วไม่ได้ซื้ออ่ะ
อ่านี่และอะไรอีกคะอ๋อนี่ค่ะเพื่อนๆเต้าหู้ปลาผสมพริกโมก็ซื้อมาสำหรับหมูกระทะ
มีอีกนี่หมูกระทะเย็นนี้นะ
ลูกชิ้นกุ้งสำหรับหมูกระทะเดี๋ยวหนูขอดูก่อนนะคะว่าไมโครโฟนหนูยังติดอยู่ป่ะ
นะคะ
อ๋อยังติดอยู่ค่ะโอเค
มันแก้ว
มันแค่
<laughs>
ตะกี้โมถ่ายวิดีโอลงช่องเยอรมันด้วยใช่ไหมคะแล้วบางทีสำเนียงเยอรมันบางทีมันพูดภาษาไทยภาษาเยอรมันมันก็จะแบบมีการผสมสำเนียงโมก็มันแก้วมันแก้วอยู่นั่นน่ะคุณแม่หวานเขาเดินเข้ามา โมก็คุณแม่หวานจะพูดว่าอะไรอ่ะ เขาเรียกมันแก้วไม่ใช่มันแก้ว
คุณแม่อยู่ห้องเล็ก ได้ยินก็ขำก็ยังไม่มาไม่ได้ประคำ <laughs> ก็ปล่อยก็มันแก้วมันแก้ว มันแก้วอะไรของลูกโมนะเนี่ยมันมันแก้ว
อ่ะ ต่อด้วยร้านเอเชียช็อปที่เราซื้อนี่นะคะเพื่อนๆเจ้าของร้านนะคะเขาน่ารักมากๆเลยเนาะแม่เนาะ
เป็นคนใจบุญ
เขาเป็นคนเวียดนามนะคะ
ใช่ใจบุญสุนทานคุณผู้ชมใจดีใจใหญ่
อืม
ถึงคุณเราจะไปเราไม่ซื้ออะไรคนคุณแม่เนาะดวงชะตาเขาบอกบุพเพสันนิวาสเขาจะต้องให้คุณแม่อะไรสักอย่างหนึ่งอะค่ะ
จริง
เนาะเหมือนเขาว่าให้เหมือนเขาว่าเขามีความสุขก็ขอได้ให้คุณแม่แต่คุณแม่
อืม ใช่
ไม่บางทีไม่อยากจะได้ไม่อยากเอาเกรงใจแต่เขาก็วิ่งตามที่วิ่งตามไปเลยอะค่ะไปให้อะค่ะ
อืมแต่แล้วเขาให้แบบว่าไม่มีไม่ไม่หวังสิ่งกลับคืนนะคะเขาให้มาจากจิตใจที่สะอาดสะอ้านของเขาเลยแม่หวานกับโมเวลาเราไปซื้อของที่มานไฮม์เราก็จะไปซื้อร้านเขาอย่างเดียวเพราะว่าเราอยากจะสนับสนุนคนที่เป็นอย่างนี้เพราะเพื่อนๆก็รู้
ตอบแทนเนาะดูออกอะ ใช่ ใช่ใช่ ค่ะ คือเขาไม่แลกเปลี่ยนอะไรอะเนาะเดี๋ยวดู
คนที่เขาเนาะ คนที่เขาใจดีจิตใจสะอาดเราควรจะต้องสนับสนุนให้เขาเจริญให้เขาทำงานได้เงินเยอะๆนะคะเพื่อคนเหล่านี้เขาจะได้รู้ว่าเออการที่ฉันเป็นคนดีใจดีนี่ไม่ใช่ว่าคนอื่นจะเอาจากฉันไปอย่างเดียวแล้วฉันต้องมาเปลี่ยนตัวให้เป็นใจเค็มใจดำขึ้นไม่ใช่นะคะถ้าเราเจอคนที่ใจดีเราต้องสนับสนุนเขาให้เขาเฮงๆรวยๆขึ้นค่ะเพื่อน
ใช่ เนี่ยอย่างเช่นก็ให้แชมเปญคุณแม่มา
ๆอืม
เนี่ยค่ะ
เนาะเอาใช่
คุณแม่ยังตกใจเลยอ่ะใส่ถุงมาก็ไม่ได้รู้ว่าข้างในมันเป็นแชมเปญอ่ะมาบ้านก็ตกใจเลย
ใช่ ใช่ อืมแล้วแต่ที่แปลกมากๆเลยนะคะแม่เพื่อนๆครับแปลกสุดๆเลยก็คือ โมกับแม่หวานจะเข้าไปแล้วเขาจะมีของให้เราใช่ไหมคะ เขาไม่เห็นจะมาให้โมค่ะเขาไปให้คุณแม่ เขาเห็นโมแต่เขาเอาของมาให้คุณแม่
เขาก็รู้ว่าถ้าให้คุณแม่ใช่ไหมคะคุณลูกก็ได้แน่แหละเรื่องเขาเรื่องเข้าใจไหมคะ
แต่แต่หนูว่าเขาเขาปิ๊งคุณแม่เป็นพิเศษ
คุณแม่ก็ได้ทาน ไม่ใช่แบบว่าเขาก็รู้ว่านี่คือผู้ใหญ่ไงคะคุณแม่เป็นผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เขาจะให้ผู้ใหญ่เข้าใจไหมคะ
อือฮึหรือว่าเขาไม่รู้ว่าหนูเป็น เจ้าภาพเป็นสายเปย์
ไม่ ก็คือผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เสร็จแล้วเขาต้องรู้อยู่แล้วถ้าให้คุณแม่ของก็อยู่ในครอบครัว
ใช่
นั่นแหละคือคนเอเชียนะความคิด
ใช่ แล้วแล้วเขาก็อย่างให้อย่างเงี้ยมานะแม่เนาะ
อ่าให้มา
ขนมทุเรียนอย่างเงี้ยค่ะปอเปี๊ยะทุเรียน
ใช่ แล้วเขารู้ว่าลูกโมชอบปลาค่ะ
<laughs> ใช่ ปลาทาโร่
เนี่ย
ของโปรดหนูเลยเหมือนกัน
ใช่
เนาะตั้งแต่อยู่เมืองไทยแล้วซื้อ
ใช่อือฮึ
กินปลาทาโร่เป็นประจำที่เมืองไทยที่ผู้ชายเขาชอบทานกับเหล้าอะค่ะ
ใช่ใช่ อ่าฮะใช่
แต่โมทานเปล่าๆนะ
คือวันนั้นเขาก็เอามาคุณผู้ชมอะไรเนี่ย
เสาวรสให้ให้ดูไปแล้วตะกี้ไงคะ
นะคะ <laughs>
เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ
มีอะไรอีกไหม
ก็มีพริก มีตะไคร้
มีตะไค ร้มีข่า
มีข่า
มีกระชายของไทยครบ
มีกระชาย
ก็เลยไม่ค่อยคิดถึงเมืองไทยแล้วค่ะ
ใช่ค่ะ เนี่ยมีถั่วฝักยาว เพื่อนๆจำได้ไหมคะ ถั่วฝักยาวที่คุณแม่หวานปลูกไว้ตอนหน้าร้อนปีนี้ ยาวถึง เจ็ดสิบห้า เซนติเมตร ที่โมบอกว่าลงกินเนสบุ๊กได้เลยอะเนาะ นี่เราก็ซื้อมา
ใช่
เอาแล้วล่ะค่ะเพื่อน
เดี๋ยวคุณแม่ขออนุญาตแต่ก็ยังไม่เปิดนะคะขออนุญาตชมคุณน้องโมอะค่ะ
ๆค่ะ ค่ะเพื่อนๆ
ขออนุญาตชมคุณน้องโมนะคะขอบคุณมากๆค่ะแต่วันนี้คุณแม่จะยังไม่เปิดจะเปิดวันที่ยี่สิบหกวันไลฟ์
วันที่ยี่สิบหกนะ
หนูจะไลฟ์สดนะคะแล้วคุณแม่จะเปิดค่ะ
ใช่ โมจะไลฟ์ช่องภาษาเยอรมันแล้วเราค่อยเปิด น้องโมนี่เขาน่ารักเขาเป็นลูกครึ่งไทยเยอรมันเหมือนกันอยู่ที่เยอรมัน
ใช่ อืม
แล้วเขาส่งของมาให้เรานะคะน่ารักสุดๆเลยค่ะน้อง
ค่ะ ของเพิ่งมาถึงเมื่อเช้าอะ
เขาชื่อโมนิก้า หนูก็เลยเรียกเขาว่าน้องโม
เพิ่งเพิ่ง เออคุณแม่ก็ติดเรียกเหมือนลูกโมเพราะชื่อลูกโมไงก็เหมือน
อ่าฮะ อ่าฮะ
<laughs> เนี่ยค่ะก็เลยมาถึงเมื่อเช้ากันลูกโมค่ะ
ถ้าถ้าคุณแม่น้องโมกำลังดูอยู่นะคะคุณแม่น้องโมคะ
นะ
ภูมิใจได้มากๆเลยค่ะที่มีลูกสาวที่น่ารักอย่างนี้มั่นใจว่าคุณแม่เองต้องเป็นผู้หญิงที่น่ารักสุดๆเหมือนกันถึงได้เลี้ยงลูกให้น่ารักออกมาอย่างนี้ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ใจที่มีลูกสาวเนาะ ใช่ ใจ ใช่ใจบุญด้วยเนาะใช่ใช่อะขอบคุณค่ะ
นะ
อือฮึ
อ่ะเดี๋ยวเราจะส่งอวยพรให้เพื่อนๆอย่างคะนี่
ได้แล้วค่ะเดี๋ยวเพื่อนๆก่อน
แสดงของสินค้าเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนๆจะดูมาถึงตอนนี้ไหมคะ นี่ สิบสี่ นาทีแล้วค่ะ
โอ้
เป็นวิดีโอที่ยาวมากเลย แต่ยาวและมีสาระ
ขอยาวเป็นพิเศษมีสา เพราะอยากอยากจะขายคุณแม่ เผาคุณแม่ก็งานนี้จะไม่เล่าประวัติศาสตร์อะไรให้ฟังอีกแล้ว เดี๋ยวคุณแม่คือถ้าพูดเองบางทีมันจำไม่ได้ <laughs> ก็เลยเอา card ซึ่งน้องสาวที่อยู่กทมกรุงเทพอ่ะเขาส่งมาให้หลานแล้วก็ลูกสาวนะก็เลยเอาคำอวยพร
อื
<laughs> มาอวยพรให้คุณผู้ชม
ม
นี่เห็นไหมจะได้ท่องได้เห็นไหมคะ
ค่ะ อ่ะคุณแม่ท่องค่ะ
อันนี้อวยพรให้ถึงเอา Merry Christmas ก่อนนะ We wish you a Merry Christmas.
Wish you a Merry Christmas.
We wish you a Merry Christmas and wish you a Merry Christmas
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
and a Happy New Year แล้วก็ ภาษาไทย
ค่ะภาษาไทย
เนื่องในครูไม่ได้ใส่แว่นตา ไม่ได้ลืมเอาแว่นตามาคุณผู้ชมค่ะ เนื่องในสุภวะ สุภาระวิถีขึ้นปีใหม่ ขออาราธนาคุณพระศรีพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก นี้ได้โปรดดลบันดาลให้ท่านประสบแต่ความสุขความเจริญและครอบครัวของท่านด้วยนะคะ เห็นไหมคะ มีรูปท่าน
นะ
พระเทพมาด้วย นี่ค่ะ ก็เลยเอามาให้คุณผู้ชม
นะ ถ้า
อวยพร
ถ้าได้แบบคำพูดของเราเองแบบง่ายๆนะคะ ก็ คือ
Wish you a wonderful Christmas and New Year of happiness and success นะภาษาอังกฤษเขาก็แปลไว้
อือฮึ ถ้าเราพูดในภาษาของเราเองง่ายๆนะคะ ก็พูดได้เลยว่าขอให้เพื่อนๆทุกคนสุขภาพแข็งแรง มีความสุข
ใช่
มีความรักอยู่กับเพื่อนๆทุกคนเสมอ
ค่ะ
คิดสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้น
ขอให้สุข
แล้วที่สำคัญก็คือนะคะ
อืม
โมก็เขียน Christmas card ให้คุณแม่ไปเมื่อเช้าด้วย อยากจะขอให้เพื่อนๆทุกคน
อ่ะลืมเอามาโชว์
อยากจะขอให้เพื่อนๆทุกคนรู้เอาไว้นะคะว่าไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่เกิดขึ้นในชีวิตของเรา ซึ่งคุณแม่หวานเป็น expert เรื่องนี้มากๆ ถ้าโมต้องบอกว่าคุณแม่หวานเก่งเรื่องอะไรที่สุดในโลกนะคะ ที่มหัศจรรย์ที่สุดคือเรื่องนี้ คุณแม่หวานสามารถปรับขยะที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรา ให้เป็นปุ๋ยได้ค่ะเพื่อนๆ แล้วนั่นแหละคือสิ่งที่เราทุกคนต้องทำในชีวิตนี้ เพราะเราจะต้องเจอขยะเสมอเนาะ เพื่อนๆรู้ใช่ไหมคะว่าโมหมายความว่าอะไร เราปรับขยะให้เป็นปุ๋ย แล้วเมื่อเราปรับให้เป็นปุ๋ยได้ เราก็จะเป็นเหมือนคุณแม่หวาน เราจะสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้อื่นเห็นได้ว่า ถ้าคนนี้ปรับขยะให้เป็นปุ๋ยได้ ฉันก็ทำได้ แล้วแม่หวานกับโมจะให้กำลังใจเพื่อนๆเสมอไปค่ะเพื่อนๆ มั่นใจได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เราไม่ทิ้งกัน
ใช่ขอให้ปลอดภัยจากสิ่งโรคร้ายที่กำลังมาเยือนกันอยู่ตลอดเวลาที่ปีนี้ใช่ไหมคะ
เนาะ ใช่
ก็ขอให้ผ่านไปปีหน้าขอให้เขาหมดไปเถอะค่ะเนาะนั่นแหละคือสิ่งที่ให้ทุกคนจงรักษาดูแลตัวเองให้ดี
ใช่ ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนมากๆนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากๆค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
บุญรักษา
เฮงเฮงรวยรวยๆนะคะ พระคุ้มครองค่ะ <laughs> We love อ๋อ
We love you.
we love you
บ๊ายบายค่ะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆดูมาถึงตอนนี้นะคะ เราจะตรวจได้ว่าใครดูมาถึงตอนนี้ ถ้าดูมาถึงตอนนี้เขียนหน่อยในคอมเมนต์ว่าจุ๊บจุ๊บ
อ่าฮะ
ถ้าใครไม่เขียนจุ๊บจุ๊บอะโมรู้ว่าไม่ได้ดูถึงตอนนี้แหละ
อ๋อเขาก็เลยจะเลื่อนใหญ่เลย <laughs> เลื่อนมาตอนจบ
เอาละค่ะเพื่อนๆ Merry Christmas to you ค่ะ วัน นี้ยี่สิบสี่
Happy New
ธันวาคม Live Direct ถึงทั่วโลกเพื่อนๆ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนแล้วแต่
ค่ะขอให้คนทั่วโลกนะจงมีความสุขเฮงๆรวยๆสุขภาพแข็งแรงทุกทุกท่านเลยค่ะบุญรักษาพระคุ้มครองขอบคุณ
สวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะไม่ว่าจะจุ๊บจุ๊บบ๊ายบายค่ะ